โอเคครับก็ตอนนี้ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับนี่เราก็กลับมาอยู่ในช่อง DRAGON XD หนึ่งเจ็ดเจ็ด นะครับ ตอนนี้ครับเราก็มาอยู่ใน map นี้เลยนะครับเป็น map คล้ายๆ map Toilet Tower Defense เนาะสามารถที่จะมาหาเล่นแก้เบื่อกันได้เพราะตอนนี้นะครับ Toilet Tower Defense นะก็ยังไม่เปิดให้เล่นนะครับ ซึ่งแบบนี้นะผมก็เล่นได้ เมื่อวานเนาะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าในคอมเนี่ยตอนนี้นะผมยังไม่มีไว้ไม่มีไมค์เนาะ ก็แบบ ใจนี่เนาะแบบพูดเลยยังเปิดไมค์พูดไม่ได้เนาะ ถ้าพูดผิดอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยครับแบบนี้นะครับ ก็จะที่สุ่มของเขาเนี่ยก็จะเป็น เป็นไอ้นี่นะ เป็นแยกเลยเนาะเป็นสีเทาเขียว ฟ้าม่วงทองแดงนะฮะ โดยที่ไอ้นี่นะก็คือ ระดับสีทองเนี่ย ก็จะเป็นระดับ Legend นะ ก็จะเป็นระดับดีรองนะ เป็นรองลงมานะ ซึ่ง ตัวที่ดีที่สุดในตู้นี้นะ ก็จะเป็นตัวของ Mystical เนาะ เป็นระดับสีแดงนะครับแดงด้านล่างเนี่ย ตรงนี้นะครับเป็นแดงตรงนี้นะ ตรงล่างๆเนี่ยแหละครับ จะเป็นระดับดีที่สุดเนาะซึ่งแบบอื่นเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบไอ้นี่นะต้องรอหนึ่งชั่วโมงมาสุ่มนะเพื่อจะเปลี่ยนตัวนะ แบบเปลี่ยนตัวสุ่มในตู้นะแต่แบบนี้ไม่นะแบบนี้เขาจับไปอยู่รวมกันเลยอันไหนอยู่ที่ Epic Rare Common แล้วก็เริ่มต้น หรือว่า Legend Mythical เนาะ นั่นแหละครับซึ่งตอนนี้นะ ผมก็มีอยู่ในตัวกี่ตัวนะหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามนะ น่าจะประมาณสิบสามตัวเนาะ ไม่เดี๋ยวมีสิบสอง มี Legend อยู่ สี่ตัวแล้วก็มี Mythical อยู่หนึ่งนะครับแล้วก็เป็นนักบินอวกาศหกตัว นักบินอวกาศเนี่ยก็หาได้จากตรงนี้เลยครับ เขาเป็นโหมดอีเวนต์นะครับ ซึ่งจะได้ สองพันห้าร้อย เหรียญนะ ผมก็ลงหลายรอบแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยเก็บเหรียญได้ดีเลยนะ ตอนนี้ผมก็มีเหรียญอยู่ แปดพันห้าร้อย นะครับ ใครเทคมาเนี่ย Mythical นะเขาจะให้อะไรเรามาบ้ โอ้โห ไม่คุ้มเลย ซึ่ง mythical เนี่ยในตู้สุ่มเนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่ามันมีเป็นตัวอะไรบ้างเนาะหรือว่า legend เนี่ยผมก็ยังไม่รู้นะว่ามีตัวอะไรบ้างที่สุ่มได้ซ้ำๆก็จะเป็น แบบ นี่ดิคือ mythical ตอนนี้ครับก็ที่ผมรู้นะก็จะมีไอ้นี่นะ เป็น Cameraman Titan Cameraman เนาะ เป็น mythical หนึ่งตัวแล้วก็ เป็น ที วี Man Sigma Man เนี่ยแหละครับหนึ่งตัว legend นะที่ผมสุ่มได้บ่อยๆนะแต่ว่าตอนนี้นะก็ ก็จะมีเป็น ที วี Man แล้วก็ Speaker Man แล้วก็คีโตะ แล้วก็ Cameraman นะแต่ว่า Cameraman ผมไปนี่นะ นะผมเผลอจับย่อยไปแล้วนะซึ่งผมก็เล่นเมื่อวานเนาะ ใช่ครับซึ่งโหมดเนี่ยมันก็จะมีประมาณ มีมีอีเวนต์ได้สองพันห้าเหรียญนะครับแล้วก็เป็น hard ได้หนึ่งพันเนาะแล้วก็เป็น easy ได้สองร้อย เป็น medium ได้ห้าร้อยนะครับ ซึ่ง ผมว่าแบบนี้นะครับสุ่มสิบเอ้ยเอ้ยสิบรอบนั่นแหละครับ สุ่มสิบรอบก็อยู่ที่เก้าร้อยเนาะแต่ว่าหาตังค์ง่ายกว่า Toilet Tower Defense นะ ถ้าแบบนี้นะถ้ารวมๆผมว่า น่าจะเล่นแก้เบื่อได้ยาวๆเลยนะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็จะมาแบบ เดินเล่นที่นี่นิดหน่อยนะครับ แบบนี้นะผม แนะนำนะครับใครที่อยากเล่น Toilet Tower Defense ตอนนี้แนะนำแบบนี้เลยครับมาเล่นกันได้นะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ